มันก็ มันไม่เปลืองสารเคมีมะไม่เปลืองลดทุน ค่า pH ก็ดินมันดีมันก็ดีมันก็ ใส่ปุ๋ยก็น้อยน้อยลง ลดต้นทุนได้ โครงสร้างดินดีผืนใบดีมันก็ดีต่อเนื่อง
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดี
ขอสอบถามพี่หน่อยนะครับไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรครับ
โฆษิต สวยชุมก็อยู่
ไม่ทราบพี่ทำทุเรียนที่เนี่ยมากี่ปีแล้วครับ
15 ปี
ขอสอบถามพี่จะไม่ทราบว่าได้รู้จักสวนทองยังไงครับ
ได้รู้จักทางไลน์เลย
แล้วก็เริ่มใช้แต่เมื่อไหร่ไม่ทราบ
5-6 ปีแล้วกัน
5-6 ปีตั้งแต่ปี61นะ
ประมาณ
ที่ครั้งแรกช่วงประมาณไหน
กระไรใบจุดแรกครับ
คำว่าไล่ใบหมายถึงว่าใบเพสลาดเนี่ย ใส่เพื่อให้ใบมันแก่เสมอ
ใช่ให้ไปเสมอ
แล้วครั้งที่2ครับ
สะสมอาหาร
สะสมอาหารอีกทีหนึ่งครั้งที่3ครับ
ที่สร้างมาดอกบาน
ดอกบานก็ใส่หางแย้ แล้วครั้งที่4ก็ กรณีวิกฤตใบอ่อน
ใช่ถ้าคนแรงคน
อีกครั้งหนึ่ง แล้วครั้งต่อไปคือเสริมช่วงไม่ทราบช่วงฝนตกพี่ใส่ไหมช่วงฝนตกไฟท็อปช่วงลูก
ตก
6-70 วัน 8 วัน
ถ้าบอกคนตกแรงก็ช่วยได้ก็ช่วยได้
นั่นคือจะใส่เสริมอาจจะเป็นครั้งที่4ที่5ไป
ครับ
สรุปว่าแต่ว่าพี่สลับเคมีอยู่เรื่อยๆไม่ทราบดินตอนนั้นที่เคยเป็นกรดตอนนี้ดินโอเคแล้วมั้ย
ครับผม ว่าหก
ตอนนี้5กว่าถึง6แล้วจริงๆแล้วตรงนั้นนะที่เรามาวัดแรกๆที่ว่าปัญหาที่พี่บอกว่า75 วัน 80 ลูกไม่โตเลย
ไม่ดู
พอวัด pH 3พอมาตรวจทองมาปรับตอน 7-80 วัน
ปรับเยอะขึ้น
pH ปรับขึ้น ลูกก็โตปีนั้นขึ้นโตขึ้นจากไม่โตขึ้นมาโตได้สัก4
โต
โลได้ไหม3 โล 4 โล
ประมาณ
ได้นะ
รวมก็3 โล 2มาปีนะ
เฉลี่ย3 โล 2ถือว่าโตนะภาพรวม
ตัวใจได้
และปัญหาถามนิดนึงเรื่องไฟท็อปพี่นั่นยังไงบ้างไม่รู้เรื่องไฟท็อปคอดินเนี่ย
ก็โยน
ซัดคอเลย
ครับตัดตัวเลย
ซัดคอแดงคอดินเกือบทุกต้นเมื่อก่อนที่มีปัญหาเรื่องท็อปเนี่ย สมัยปลูกมะนาวนะ
มัน
ตอนนี้ปัญหาท็อปช่วยได้ไหม หยุดไหม
ช่วยได้แต่ต่างต้นมันก็มีบ้างปกตินะ
ช่วยได้ เรื่องต้นทุเรียนท็อปนี่มันมีปกติแต่ว่าถือว่าคุมอยู่
แต่โกน
ถ้าว่าคุมอยู่สังเกตดูว่าคุมอยู่ยังไงให้ดูเพลินๆเนี่ยมันทั้งหมดเนี่ยมันยังอยู่ครบเลยนะแล้วต้นเนี่ยสามารถไว้ลูกสูงสุดเท่าไหร่ตอนนี้
ร้อย
100 ลูก
110ลูก
100 ลูกถึง110 ลูกบางต้นถึง 120 สมบูรณ์120
ใช่
ลูกที่ตัดมามีปัญหาสุดโทรมไหม
ไม่สู้นู่นอยากไหวอีกต่ออีก50-60ดาว
ปีเดียวไว้2 รอบ
ไหวต่ออีก50
เฉลี่ยว่าต้นหนึ่งก็คือสามารถไว้ลูกได้ถึง100 120 ได้ เพราะว่าโครงสร้างต้นเนี่ยถ้าดูว่านี่ตัดลูกหมดแล้วนะ คือต้นไม่โทรม แล้วปัญหาไฟท็อปลูกเป็นไงบ้างท็อปลูกอ่ะ
ปีนี้ค่ายไปก็ ทบกับนอนนี่คือให้แม่ค้าเราเลย
แต่ไม่มีเลย
ไม่มีรักเรา
คือถ้าว่าท็อปมีให้เลย
ให้เลย
ท็อปกับหนอนถ้าเรื่องท็อปไม่มีหนอนไม่มี
นอนไม่มีใช่
ทีนี้ว่าท็อปต้นก็มีบ้างแต่เอาที่ว่าเอาอยู่เพราะว่าที่เอาอยู่เพราะระบบรากเราไม่ได้เสีย
ใช่ใช่
พอระบบรากไม่เสียลำต้นมีบ้างนิดหน่อยเดี๋ยวก็หายต้นเนี่ยไม่ได้มีทรุดมีโทรมเพราะว่าทางเนี่ยทางสวนพี่โฆษิตเนี่ยได้มีการใช้สวนทองมาเป็นเวลา6 ปี 61 61 62 63 64 65 66ถือว่า6 ปีเนี่ยโครงสร้างดินเนี่ยมันปรับได้แล้ว ตัดลูกหมดมาไม่มีตัดลูกหมดมาไม่โทรมนะ
ความจริงมันก็น่าตายนะปีสองครั้ง
ปีสองครั้งทุเรียนเนี่ยรอดอ่ะ
ก็ลดต้นทุนได้เพราะว่าเราก็ไม่ต้องใช้เคมีมะไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีมะ แต่เราใช้ส่วนที่ทองปรับค่า pH ดีขึ้นมามันก็ เราไม่ต้องใส่หมาใส่ปุ๋ยเปียกโลก็มันกินมัด ประมาณนั้น โครงสร้างดินดีผืนใบดีมันก็ดีต่อเนื่อง